ยอมรับค่ะว่าคบกับพระเอกคนนี้มา 6 ปียังไม่มีใครรู้ค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของสาวจากทางช่อง 7 สาวแซมมี่คาวเวลค่ะ กับเรื่องราวความรักที่พูดถึงเรื่องความรัก 6 ปีก่อน เธอนั้นแอบคบกันกับพระเอกหนุ่มคนนี้นั่นเองสำหรับสาวแซมมี่นั้นอยู่ในวงการมานานเลยค่ะมากกว่า 10 ปี มีผลงานทั้งในอดีตเยอะแยะมากมาย สมัยที่แบบเข้าสู่วงการแรกๆเนี่ยนะคะตำแหน่งของเธอคือเข้าในระดับซุปตาโมเดลคอนเทนต์ 2007 ค่ะ มีละครดังก็คือเรื่องคู่กิ๊กพริกกับเกลือ เชื่อว่าหลายคนต้องเคยติดตามแน่นอนค่ะ ในอดีตนะคะ เธอนั้นผันตัวแบบว่ามาเป็นจากนักแสดง ปัจจุบันผันตัวมาเป็นแบบนักแสดงอิสระกันแล้วค่ะ ตั้งแต่ 2563 ถึง 2564 เธอนั้นก็มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างมากมายเลยทีเดียว กับล่าสุดนะคะก็ออกมาเล่าเรื่องราวของความรักให้ได้ฟังกันแล้วค่ะ โดยเธอเผยว่าในอดีตนั้นมีความรักในกองถ่ายและความรักนั้นเป็นความลับ บางครั้งเธอก็จบไปพร้อมกับละครที่เล่น หรือบางคนนั้นก็จบไปเพราะว่าไม่ใช่หมดช่วงที่หวือหวาไปแล้ว และเธอเคยมีความรักที่ยาวนานเกิดขึ้นกับพระเอกคนหนึ่ง เรื่องนี้เนี่ยผ่านมา 5-6 ปีแล้วนะ พระเอกคนดังกล่าวนั้นเคยแอบคบกันเขามีอักษรย่อเป็นกอไก่ค่ะ พระเอกคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักและเป็นคนบ้านๆกำลังติดตรงสเปคของเธอทำให้เธอและเขาคบกันได้ถึง 6 ปี ในตอนนั้นน่ะดีมากๆ แต่สุดท้ายก็ต้องแยกกัน เมื่อพิธีกรถามว่าเพราะอะไรถึงเลิกลา ก็เพราะว่าเราโตขึ้นหรือเปล่า สาวแซมมี่เธอก็บอกว่าถ้าในวันนั้นเราโตจริงๆ เราจะไม่เลิกกันอย่างทุกวันนี้ เรียกได้ว่ายาวนานมากๆค่ะสำหรับ 6 ปีที่ผ่านมา แต่ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ